มึงเข้าใจไหมถ้ามึงถ้ามึงไม่มีใครดูถูกมึงเลยนะ ถือว่ามึงเป็นคน กระจอกที่หายเลย คือกระจอกมากเลยเพราะมึงไม่ได้คิดที่อะไรเลย คือมึงไม่ได้คิดอะไรที่แปลกออกไปมึงไม่ได้เป็นนักปฏิวัติมึงไม่ได้เป็นนักสร้างสรรค์มึงไม่เป็นนักแหกคอก ดังนั้นคนที่แหกคอกมึงจึงได้รับการดูถูก ดูแคลนมึงเข้าใจเพราะนั่นถือว่าเมื่อมึงได้รับการ ด่าว่าหรือวิพากษ์มึงมึงจงรู้เลยว่า มึงคืออัจฉริยะ มึงคือผู้คิดต่าง ดังนั้นมึงจึงยอมรับว่าเมื่อมึงคิดต่างมึงจะต้องมีศัตรูเยอะ ในการต่อสู้ของมึง และการต่อสู้ของมึงนั้นเป็นสิ่งที่หอมหวานที่สุดคือกูชอบกูเป็นคนนักต่อสู้กูต้องการศัตรูเยอะเมื่อกูเป็นเด็กกูชอบศัตรู กูชอบมากกูทำอะไรก็ได้ขอให้ทุกคนเกลียดกูแต่กูไม่เกลียดเขานะแต่กูจะชอบที่เขาเกลียด
บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักก็บอกว่าอย่าน่ารัก อยากจะทำอะไรห้ามหมด ถ้าหากว่ายังรั้นไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวัน ถ้าหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก